พี่น้องจ๋ามื้อนี้มาตำน้ำพริกกะปิกับสาวโบด้วยจ้าพี่น้องคะ สาวโบเข้าครัวอีกแล้วจ้า เมนูง่ายๆเด้อจ้าเด้อพี่น้องคะใส่เวลาแป๊บเดียวนะพี่น้องเนาะ ส่วนประกอบก็ไม่มีอะไรมากเด้อจ้าพี่น้องคะกระเทียมนะจ๊ะ น้ำตาลปี๊บมะเขือพวงเด้อจ้า พริกนะคะ และก็นางเอกของเรานะจ๊ะกะปิจ้า กะปินี่เอาไปย่างเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะแล้วก็มะนาวเด้อจ้ะพี่น้องคะเดี๋ยวมาตำน้ำพริกกะปินำกันเด้อจ้า ภาพอาจจะบ่ชัดเด้อพี่น้องเด้อนี่มันกระเดิกแล้วจ้ะ พี่น้องก็ต้องสงสัยเด้อจ้ะเด้อว่าสาวโบทำกับข้าวดึกๆดื่นๆสาวโบเลิกงานเดึกก็ต้องทำกับข้าวดึกๆนะพี่น้องเนาะ อารมณ์ความหิวเด้อค่ะเด้อ อันดับแรกเด้อจ้ะเราก็ใส่พริก อ้าเป็นตะเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะคือหลายแท้ละบัดนี้ สาวโบกินเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ น้ำพริกกะปิถ้ามันไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยเด้อจ้ะ พริกกับกระเทียมเด้อจ้ะไปตำนำกันเด้อจ้ะ บางคนว่าคือสิเป็นตะเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ สาวโบว่าถ้ามันบ่เผ็ดมันก็บ่อร่อยเด้อจ้ะ แต่ถ้าใครไม่กินเผ็ดมากก็ใส่นิดเดียวก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋าเป็นหยังคือได้ตำน้ำพริกกะปิกินเด้อจ้ะเด้อ สาวโบจะเล่าให้ฟัง สาวโบหิวข้าวแห้งพี่น้องจ๋า เคยไปซื้อน้ำพริกกะปิมากินพี่น้อง บ่แซ่บบ่แซ่บพี่น้องจ๋า อยากกินน้ำพริกกะปิแล้วซื้อมาบ่แซ่บพี่น้องจ๋า สาวโบก็เลยมาหัดตำเองเด้อจ้ะ เครียดไหมพี่น้องคะเครียดให้แม่ค้า แม่ค้าตำน้ำพริกกะปิบ่ถูกใจ ตำกินเองดีกว่านะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ จะแหลกบ่แหลกก็แล้วแต่ผู้ใดเด้อพี่น้องเด้อสาวโบแหลกๆเลยจ้ะ น้ำตาลเด้อจ้ะพี่น้องคะสาวโบจะบอกว่าเวลาสาวโบเลือกน้ำตาลว่าจะใส่หลายใส่น้อยนี่ สาวโบก็กะเอาพอดีกับกะปิเด้อจ้ะกะปิใส่หลายก็ใส่หลายเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เราใช้น้ำตาลปี๊บนะจ๊ะ กะปิจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยจ้ะ สาวโบเอามะเขือเปราะลงไปตำนิดนึงด้วยจ้ะ ขั้นตอนต่อไปด้วยจ้ะใส่น้ำมะนาวด้วยจ้ะพี่น้องคะ คั่นสดๆเลยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องคะง่ายๆเลยจ้ะ ชิมรสชาติเลยจ้ะ แซ่บเลยจ้ะพี่น้องคะ พอดีเลยจ้ะ ไม่ต้องปรุงหยังเพิ่มเลยจ้ะเด้อ แค่นี้เลยจ้ะ เมนูง่ายๆพี่น้องคะ ลองทำกันดูนะจ๊ะ พี่น้องคะเดี๋ยวเราก็ใส่มะเขือพวงด้วยจ้ะ ตามด้วยพริกจ้ะ นี่ค่ะพี่น้องคะน้ำพริกกะปิสาวโบเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้าพร้อมเสิร์ฟเลยจ้ะพี่น้องคะมากินนำกันเด้อจ้าเด้อ นี่ค่ะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องคะ กินกับผักนึ่งผักลวกหน่อไม้ต้มเด้อจ้าเด้อปลาทูสองโตแล้วก็ไข่ต้มแล้วก็ผักสดนี่แหละจ้ะพี่น้องคะแซ่บแซ่บพี่น้องจ้า กินแบบนี้ล่ะแซ่บที่สุดแล้วจ้ะพี่น้องคะเดี๋ยวมากินกับสาวโบเด้อพี่น้องจ้า เดี๋ยวสาวโบขออนุญาตไปกินก่อนเด้อจ้าพี่น้องคะมื้อนี้คือสิบ่ได้ถ่ายคลิปกินให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมันดึกแล้วจ้า สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวโบคนบ้านเฮาพี่น้องคะเป็นกำลังแรงใจให้กันยาวๆเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ